สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ ครอบครัวซุปตาดังพาลูกสาววัย 7 เดือนโบกมือลาไทย เหินฟ้าสู่อเมริกา ยกครอบครัวมุ่งสู่ USA เวลาเดินเร็วมากเพราะแป๊บเดียวน้องนาตาชาลูกสาวสุดที่รักของฟลุค เกริกพล และนาตาลี เจียรวนนท์ตอนนี้อายุกว่า 7 เดือนแล้วล่ะค่ะ เติบโตสมวัยน่ารักน่าเอ็นดู มีแฟนๆติดตามกันทั่วบ้านทั่วเมือง และล่าสุดนี่คือการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกของหนูน้อย เพราะงานนี้พ่อฟลุคแม่ลี ได้พาลูกสาวไปเปิดหูเปิดตาครั้งแรกนอกประเทศ โดยนาตาลีเปิดเผยว่า หนูเก็บกระเป๋ารอตั้งแต่อายุเดือนกว่า วันนี้หนูจะได้บินแล้วค่ะ หนูจะหนีเที่ยวแล้วนะคะ หนูจะไปไหนลองทายกันดูไหมคะ ขณะที่พ่อฟลุคได้เปิดเผยอุ้มลูกสาวบนเครื่องบินพร้อมระบุว่ากำลังออกเดินทางจากกรุงเทพ My first flight of this year and at baby Natasha first flight ever #first flight 2021 NH806 from Bangkok to NRT ซึ่งคาดว่าทริปแรกในรอบปี 3 คนพ่อแม่ลูกได้บินเที่ยวไกลถึงสหรัฐอเมริกาเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดรับชมข่าวใหม่ๆจากช่องดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ